ผมจะลงคอยนะผมจะยกขึ้นอย่างนี้นะแล้วก็ นี่นะ แบ่งลงอย่างนี้นะ มันจะได้ไม่ไขว้กันนะครับ แล้วมันจะลงง่ายนะครับไหนแบ่งลงแบบนี้นะครับ ค่อยๆแบ่งลงนะครับทีละน้อยนะครับ ถ้าลงเยอะไปเลยทีเดียวนะมันจะ มันจะเขาเรียกอะไรมันจะไขว้กันนะครับ มันจะยุ่งกันนะครับ ลวดยุ่งกันเลยนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ ชุดที่หนึ่งของเฟสแรกนะครับบนขวานะครับส่วนชุดที่สองนะครับเราจะพลิกคอยนะครับ พลิกคอยให้มันเป็นบนซ้ายนะครับ ก็ลงเลยนะครับ พันบนขวาแต่พลิกคอยเอานะครับ พลิกให้มันเป็นบนซ้ายนะครับ ก็มาถึงคอยที่สองของชุดที่สองนะครับผม เฟส A นะครับเฟสแรกนะครับ แล้วก็ พันไปเลยนะครับ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า สามสิบแปดรอบนะครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ อ้าว ลวดหมด สิบสี่ ลวดตัดต่อนะครับ รอยต่อลวดนะครับ สิบสี่สิบห้า สิบหก สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามสิบแปดรอบนะครับ ทีนี้เราจะพลิกคอยนะ พลิกคอยนะชุดนี้ นี่พลิกมาอย่างนี้นะครับ เราวนขวาแต่เราจะพลิกคอยให้เป็นวนซ้ายนะครับ พลิกคอยเสร็จแล้วก็ลงเลยนะครับ ถนัดซ้ายก็วนซ้ายได้นะครับ เวลาลงก็ยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นแล้วค่อยๆแบ่งลงทีละนิดนะครับ ครับ แบ่งลงแล้วมันจะง่ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นเต็มร่องนะครับ ลงเต็มร่องไปเลยนะครับ หนึ่งสิบสิบสองนะครับ วิธีการดัดนะครับเราก็จะยกขึ้นนะครับยกขึ้นแล้วก็ แบ่งออกมาทีละน้อยนะครับ นี่นะครับแบ่งแบบนี้นะครับเห็นไหม หนึ่งเราไม่เจ็บมือนะครับ ไม่เจ็บนิ้วด้วยนะครับ แบ่งออกมาทีละน้อยแล้วก็ดัดโค้งอย่างนี้นะครับ ชุดต่อไปมันจะได้ลงได้ง่ายนะครับผม ก็แต่งแบบนี้นะครับนี่แต่งให้เป็นโค้งๆนะครับ เพราะว่ามันจะต้องลงอีกนะครับสามสองสอง สองชั้นนะครับก็เป็นสามชั้นนะครับ ตัวนี้ชั้นแรกนะครับ วางคอยมอเตอร์ยี่สิบห้าแรงนะครับเราจะวางสองคอยนะครับบนขวาหนึ่งสิบ หนึ่งสิบสองนะครับเต็มร่องนะครับเสร็จแล้วก็ชุดที่สองนี่เราจะวนซ้ายนะครับสองคอยเหมือนกันนะครับเต็มร่องนะครับหนึ่งสิบ สิบสองนะครับผมเสร็จแล้วก็ตัดนะคอยขึ้นมาแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็รีดนะครับ รีดเสร็จแล้วก็จับแบบนี้นะครับ แล้วก็ลงคอยนะครับ มีเพื่อนๆถามว่าลงแบบนี้ลวดจะถลอกไหมต้องใช้ความชำนาญนะครับต้องใช้ความชำนาญ แต่ถ้าเกิดไม่ชำนาญให้เราลองกระดาษสองข้างนะครับเสร็จแล้วก็ลงตรงกลางนะครับผม ก็มาถึงคอยสุดท้ายของเฟสที่หนึ่งนะครับผม คอยนี้จะลงหนึ่งสิบสองนะครับ เกี่ยวแล้วก็นิ้วโป้งนะครับนิ้วโป้งเกี่ยวอย่างนี้นะครับ หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบเวลาพันเนี่ยผมจะผลักตรงนี้นะครับสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ ที่เราพันครบเสร็จนะครับเราก็ยกขึ้นมานะครับยกขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะพลิกคอยนะครับตัวนี้เราจะพลิกคอย พลิกมาแบบนี้นะครับ เราวนขวาเราก็จะพลิกให้มันเป็นวนซ้ายนะครับ ดัดแต่งก่อนนะครับ แบ่งเสร็จแล้วก็ ลงนะครับ ค่อยๆลงนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีจังหวะของมันนะครับนี่ ต้องใช้ความชำนาญด้วยนะครับ ไม่งั้นลวดถลอกนะครับ ถ้าลวดถลอกเราจะรู้สึกได้นะครับ เวลามันโดนลวดอ่ะ เพราะใช้ความชำนาญนะครับผม แล้วก็พับไมล่านะครับ พับเป็นมุมนะครับ แบบนี้นะครับ กันมันเด้งขึ้นนะครับ ที่พับนะครับ เสร็จแล้วก็ยกคอยขึ้นมานะครับ แล้วก็ดัด ยกขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่ เสร็จแล้วก็แบ่งออกนะครับ แบ่งออกแล้วก็ดัดนะครับ ดัดให้มันตรงร่องนะครับ แล้วก็ลงนะครับ ยกขึ้นนะครับ แล้วก็ดัดนะครับ แบ่งลงนะครับ มันจะง่ายนะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ใส่ ไมล่าพับนะครับ ให้พับได้ไหมพับแหลมๆได้ไหมได้นะครับ แต่ว่าเวลา มันจะเด้งขึ้นนะครับ แต่เวลาเคาะมันจะเคาะยาก เวลาเราเคาะตอน เราจะอาบน้ำยานะครับ เพราะว่ามันแหลมแล้วมันจะเด้งขึ้นนะครับ ก็ แค่นี้เองนะครับผมง่ายๆคอยเฟสแรกของมอเตอร์ยี่สิบห้าแรงนะครับนี่แหละเราก็จะได้มาแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ บนขวาสองคอย บนซ้ายสองคอยตัดนะครับผมแล้วก็เริ่มใหม่นะครับ บนขวาสองคอย แล้วก็บนซ้ายสองคอย แล้วก็ตัดนะครับผมตัดเพื่อที่จะเอามาต่อกันนะครับผมตัวนี้นะครับปลายต่อปลายนะครับ ต้นต่อต้นนะครับ เป็นขนานสองนะครับผม